สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกสาวซิโก้2 คนที่ศึกษาอยู่อังกฤษช่วงนี้ก็จะเห็นว่าประชาชนดูแลตัวเองกันเป็นอย่างดีเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่แพร่ระบาดหนักตอนนี้รุนแรงไปทั่วประเทศแต่ขณะดูแลตัวเองดีก็ยังพบเชื้อในร่างกายได้ในขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองอดีตนักฟุตบอลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้ออกมาเผยคลิปช่อง YouTube Zico Channel ในหัวข้อติดโควิดที่อังกฤษเผยว่าลูกสาวทั้งสองคนติดเชื้อโควิด -19 ระหว่างไปศึกษาที่ประเทศอังกฤษซึ่งเปิ้ลภรรยาซิโก้ระบุว่าปกติเรื่องราวในบ้านเป็นหน้าที่ของตนเองจะไม่ยอมให้สามีที่กำลังทำหน้าที่สอนฟุตบอลรู้เนื่องจากเป็นสิ่งที่ปฏิบัติมาโดยตลอดและกว่าที่ตัวซิโก้จะทราบนั้นก็เป็นตอนที่ลูกสาวทั้งสองคนหายจากอาการป่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนำคลิปดังกล่าวออกมาเผยแพร่ให้ประสบการณ์ดังกล่าวเป็นอุทาหรณ์กับคนอื่นลูกสาวทั้งสองคนของซิโก้เผยว่ามีความเป็นไปได้ที่อาจจะติดโควิดจากกิจกรรมในโรงเรียนนั่นเองโดยระหว่างที่ป่วยก็มีการกักตัวรักษาที่พักในโรงเรียนขณะที่ป่วยนั้นก็มีการส่งอาหารพร้อมกับยารักษามาให้ซึ่งนักเรียนที่ป่วยทั้งหมดก็หายเป็นปกติส่วนเปิ้ลยอมรับว่าระหว่างที่ลูกสาวทั้งสองคนป่วยอยู่นั้นเธอเสียใจที่ไม่สามารถทำอะไรได้และร้องไห้นานถึง2 วันเรียกได้ว่าหัวอกพ่อแม่แทบใจสลายเลยทีเดียวครับซึ่งตอนนี้ทั้งสองสาวก็ได้รักษาหายแล้วนะครับแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงยังไงก็ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีกันด้วยนะครับช่วงนี้เชื้อไวรัสระบาดหนักจริงๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ